พี่น้องครับต่อมาครับเรื่องราวที่เราจะต้องรับรู้ว่าสิ่งใดบ้างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมไว้ให้กับพวกเราทั้งหลายในสวนสวรรค์ ต่อมาครับ ตลาด ในสวนสวรรค์นั้นย่อมมีตลาด นะครับหะดีษบทหนึ่งที่เล่าจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนะฟิลญันนะฮ์ลาซูกอยะตูนะฮากุลลุจุมุอะห์ พี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงแล้วในสวรรค์นั้น จะมีตลาดอยู่แห่งหนึ่ง ซึ่งชาวสวรรค์นั้นก็จะพากันไปเที่ยวในทุกๆวันศุกร์นะครับฉะนั้นในวันศุกร์ตอนที่เราอยู่ในสวรรค์เนี่ยนะครับก็จะเป็นวันศุกร์หนึ่งที่จะมีตลาดซึ่งบรรดาชาวสวรรค์นั้นก็จะพากันไปเที่ยวตลาดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมไว้ให้กับบรรดาผู้ศรัทธาและคนที่ได้เข้าสวรรค์ทั้งหมด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าต่อมาว่า ตอนที่เขาไปตลาดพี่น้องครับลมเหนือเนี่ยนะครับก็จะพัดกระพือมา มันจะเสียดสีจะมากระทบกับใบหน้าของพวกเขา จะมากระทบกับเสื้อผ้าของพวกเขา และเมื่อลมเนี่ยนะครับมันได้มากระทบกับใบหน้าของเขาได้มากระทบกับเสื้อผ้าของเขาแล้วเนี่ยมันยิ่งทำให้ความหล่อเหลา ความงดงามจะเพิ่มขึ้นไปอีก นะครับ มันก็จะทำให้ความสวย ความงดงามของบรรดาผู้ศรัทธาในสวนสวรรค์นั้นจะเพิ่มขึ้นเป็นการทวีคูณขึ้น พี่น้องครับและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเวลาเขาพา ครอบครัวของเขากลับมายังบ้าน เวลาเขากลับมาจากตลาดนะครับหลังจากที่เขาเหล่านั้น ไปตลาดมาเนี่ยนะครับ สิ่งที่พวกเขาพบเห็นพี่น้องครับเขาบอกว่าคนที่อยู่ที่บ้านนะครับคนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยตกใจนะครับเห็นว่าเนี่ยพวกเราเนี่ยพากันกลับมาแล้วคนเขาเรียกว่าคนที่อยู่ที่บ้านของเขาเนี่ย นะครับคนที่อยู่ที่บ้านของเขาเนี่ยกล่าวว่าโอ้โหนะครับสภาพที่ยิ่งหล่อเหลาและยิ่งน่ามองมากยิ่งขึ้น บรรดาคนที่อยู่ในบ้านนะครับต่างก็ที่จะให้คำชมเชยนะครับพวกท่านเนี่ยนะครับเหมือนกับว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์เลยว่าเราเนี่ย ไปแค่เพียงชั่วครู่หนึ่งนะครับทำให้กับ เขาเหล่านั้นมีความงดงามมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาที่อยู่ในสวนสวรรค์เนี่ย ต่างคนก็ต่างที่จะชมเชยซึ่งกันและกันนะครับชมเชยซึ่งกันและกัน สามีที่อยู่ที่บ้านตอนกลับมาเห็น นะครับภรรยาเนี่ยนะครับ เห็นว่านางนั้นมีความงดงามมากยิ่งขึ้นนะครับจากกันแค่เพียงชั่วครู่เดียวนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมอบให้กับ บรรดาชาวสวรรค์ทั้งหมดนะครับยิ่งอยู่ก็ยิ่งมีความรักยิ่งอยู่ยิ่งมีความสุขและมีความเพลิดเพลินกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้